คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ค่ะ ละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษออกอากาศ2ตอนสุดท้าย
ครับ
แฟนๆบอกว่าฟินมาก ชอบมากรักหมอมากนะคะ
<laughs>
ตอนนี้แฟนละครตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ไปลงภาพนี้ใน IG บรรดา ภรรยาของคุณหมอนะคะ บอกว่าต้องรอดูฉากหวานระหว่างหมอสัตวัฒน์แล้วก็อนุสนิยาค่ะ ส่วนผู้จัดคุณแอนทองประสมลงภาพคุณหมอกับเด็ก ให้แฟนๆสงสัยนะคะว่าเด็กคือใครเดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะ ผู้จัดการของหนุ่มเจมมาก็มีการลงภาพหวานๆของตะนางด้วย พร้อมทั้งแคปชั่นหวานๆนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้เป็นกำลังใจให้หมอแล้วก็ภรรยา
อือหือภาพนี้นะฮะโอ้ ให้ดูนิดๆหน่อยๆพอ
ฟินกันใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น2ตอนสุดท้ายนี้ต้องติดตามให้กำลังใจกันนะคะเขาบอกว่าเรื่องราวเข้มข้นมาก
<laughs>
มีปมของครอบครัวนางเอก หมอเองก็ต้องเจอกับปัญหาทั้งเรื่องแม่เรื่องภรรยาเรื่องลูกด้วย จะจบยังไงต้องรอดูค่ะ คืนวันนี้นะคะ2 ทุ่มทางช่อง 3 และช่อง 33 ค่ะ แล้วก็คืนพรุ่งนี้ด้วยให้กำลังใจกันได้ค่ะ
ครับ